ออกมาหาสวัสดีค่ะมาพ้อกันช่องไฮไลท์ในช่องพันทิศตั้งแดน วันนี้ออกมาจะมาเบิ่งผักจะไปผัดไทยให้ลูกมื้ออื่นลูกจะเข้ามาหา ก็เลยยืนฟังเพลงค่ะ เดี๋ยวพ้อกันนะคะ บรรยากาศวันนี้แดดดี คนออกมานั่งฟังเพลงในเมืองกัน มันเป็นห้าง ก็กลับมาจากข้างนอกแล้วค่ะ ลูกชายมื้ออื่นบอกให้ลูกชายมาตัดผม นางก็เลยว่าอยากกินผัดไทย ก็เลยไปซื้อถั่วงอก ไปซื้อถั่วงอกไปซื้อแต่ผักบ่ได้หยังดอกวันนั้นก็หมดเป็นพันเดี๋ยวจะอวด ได้มาซ้ำนี่ล่ะค่ะ ได้ต้นต้นหอม ได้ต้นหอมปอเปี๊ยะ แล้วก็ไอ้แครอทสาวโคราชว่าจะทำปอเปี๊ยะไว้ให้ลูกชายคนใหญ่เขามากิน เอาดอกกุหลาบมาช่อหนึ่งไว้ใส่หิ้งพระ มาอยู่นี่บ่เคยเอาดอกไม้ใส่พระเอามาจากสวีเดนยังบ่ได้ทำหยังให้อยู่เพราะว่าสาวโคราชบ่มีที่ทำมันแคบ ก็มีถั่วงอกสองถุง แล้วก็ไอ้นี่สาวโคราชมักไอ้เวลาบ่มีผักเอาใช้อันนี้แก้ขัดได้ เพราะสาวโคราชว่าอีเอาอากาศนี่มาทำไอ้ปอเปี๊ยะให้ลูกชายคนใหญ่เวลาเขามาบ่มีหยังให้เขาแม่ย่ามาก็ได้ผักได้ปอเปี๊ยะล่ะค่ะ เป็นต้อนรับ ก็ได้แค่นี้ล่ะค่ะ แต่ว่าที่แพงสุด คือครีมตัวนี้ ตอนแรกสาวโคราชใช้แต่ครีม L'Oreal เรามาอยู่เราสวีเดนเราหนาวสาวโคราชมันบ่เข้าหน้าเป็นมันอยู่ประเทศไทยใช้แต่ L'Oreal ก็มาใช้ของ L'Oreal แล้วก็เป็นของอลิซาเบธหมู่เขาทาตักแรกเขาแพ้เราสาวโคราชทาถูกพอมาอยู่นี่สามีซื้อของขวัญให้ปีที่แล้ว มาใช้แล้วบ่แพ้ก็เลยเนี่ยเพิ่งซื้อเราซื้อให้ปีที่แล้วเพิ่งมาหมดนี่ค่ะก็ใช้ได้โดนอยู่กระปุกหนึ่งก็ถือว่าคุ้มอยู่เพราะกระปุกหนึ่งก็ใช้เก็บครึ่งปีเนาะก็นี่แหละค่ะ แพงที่จริงมันขายเท่าไหร่วะพันพันห้าร้อยโครนแต่ไอ้สาวโคราชเป็นสมาชิกในร้านเขาขายเก้าร้อยกว่า ก็เลยซื้อมา ตังหมดละมันเดี๋ยวนี้ตังโรงเรียนบ่ได้เพราะว่าต้องรอเทอมหน้าถึงจะเดินเรื่องกู้ยืมใหม่ได้อีกนั่นแหละค่ะสาวโคราชมากวาดผักกล้วยทอดค่ะร้อนๆ ค่ะ ก็เพิ่งทอดกล้วย เอ้ยบ่แม่นทอดมันเพิ่งแล้ว มื้อนี้ก็ได้ได้หลายอย่างอยู่เดี๋ยวจะว่าจะออกไปย่างจะได้ออกไปดูเนี่ยมันกี่โมงแล้ว ห้าโมงครึ่งแล้วสาวโคราชว่าจะออกไปย่างจักหน่อยเอาขยะลงไปทิ้งนำ มื้อนี้ย่างออกไป เบิ่งไอ้ถั่วงอกเพราะว่ามื้ออื่นลูกชายมาจะกินผัดไทยก็เลยไปเอาถั่วงอกมาไว้ ก็ไปซื้อครีมนำครีมทาหน้าหมด แล้วก็ก็เลยเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เสร็จแล้วก็เลยไปซื้อมันมาแต่บ้านก่อนกับไอ้ มันเทศบ้านเราแหมแล้วก็บักพร้าวมาก็เลยขูดก็เลยทอดมัน กินอิ่มแล้ว อิ่มแล้วว่าจะออกไปย่างจักหน่อยนั่นล่ะค่ะก็เข้ามา ก็ทำคลิปไปให้ช่องบ่พอบ่ว่างก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่ให้กำลังใจเอ้ย มักเว้าติดให้กำลังใจสาวโคราชเด้อค่ะก็ขอบคุณค่ะ